สินเชื่อใหม่ล่าสุด เป็นการเปิดรับสมัครขอสินเชื่อในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คึกคักผู้คนสนใจล้นหลาม เว็บไซต์นี้แทบแตกกันเลย กับสินเชื่อ Rabbit Cash ตัวนี้เขาสามารถจะดาวน์โหลดแอปได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS ก่อนจะฟังรายละเอียดไปโหลดแอปรอได้เลย Rabbit Cash นั้นก็จะเป็นการกู้เงินผ่านแอปเท่านั้น ก็คือทุกๆขั้นตอนตั้งแต่การสมัครจนถึงรับเงินทำแบบออนไลน์ 100% ไม่เช็คบูโรด้วย ใน1แอปก็จะมี2สินเชื่อให้ได้เลือก ซึ่ง1คนสามารถเลือกได้1สินเชื่อเท่านั้น Rabbit Cash เนี่ยก็เป็นสินเชื่อ Nano Finance เป็นการร่วมมือจับมือกันระหว่าง3บริษัทที่ขึ้นทะเบียนกับธปท.แล้ว 2สินเชื่อที่ว่ามีอะไรบ้าง ดียังไง รายละเอียดเป็นยังไง เชิญรับฟัง เริ่มที่ตัวแรก สินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้ ตัวนี้อนุมัติปั๊บก็จะโอนเงินเข้าบัญชีกันเลย ผ่อนที่6ถึง32 เดือน และตัวที่2 สินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจ ก็คือผ่อนขั้นต่ำได้ 2% หรือประมาณ 200 บาท ผ่อนครบก็ใช้วงเงินต่อกันได้เลย อย่าลืมว่าเขาให้เลือกได้คนละ1สินเชื่อเท่านั้น วงเงินที่จะได้อยู่ที่ 3,000 ถึง 100,000 บาท ดอกเบี้ยคิด 2.75% ต่อเดือน หรือว่าไม่เกิน 33% ต่อปี ซึ่งก็แพงตามปกติ ไม่ใช้สลิปเงินเดือน แต่ก็จะดู statement ซึ่งรองรับถึง 6 ธนาคารด้วยกัน คุณก็เตรียมให้มันเป็นไฟล์ PDF ไว้ แล้วก็เตรียมอีกสักหนึ่งอย่าง ก็เช่นใบเสร็จค่าไฟ ใบเสร็จค่าน้ำ ใบเสร็จค่าโทรศัพท์มาด้วย ถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลย เปิดกว้างกับผู้สมัครทุกอาชีพที่มีอายุ 20-65 ปี มีรายได้ 8,000 บาท แล้วก็ต้องขอสินเชื่อโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปประกอบอาชีพเท่านั้น หากว่าคุณสมัครไม่ได้ก็ค่อยมาสมัครใหม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้คนอาจจะสมัครกันมากไปหน่อย ระบบก็อาจจะล่มบ้าง